ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายคนไหนที่อยากจะรักสุขภาพ อยากจะดูแลตัวเองให้รูปร่างตัวเองเนี่ย fit and firm นะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีต้องชมช่วงนี้เลยค่ะ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
เรามี 10 สุดยอดผักผลไม้ล้างพิษมาฝาก
ใช่ค่ะงั้นเราไปดูผักแรกเลยได้ไหมคะ
ค่ะ ใช่ผักแรกเลยนะคะเขาบอกว่าหน่อไม้ฝรั่งนะคะ จะล้างพิษได้ดีมากนะคะ เพราะว่าหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเมื่อเรานำไปนึ่งจนนิ่มแล้วนะคะ แล้วก็ราดด้วยน้ำมันมะกอกเล็กน้อย บีบน้ำมะนาวลงไปนิดหน่อยนะคะ ก็จะได้อาหารเรียกน้ำย่อยทานง่ายๆ ที่อุดมไปด้วยกรดอะมิโนที่เรียกว่าแอสพาราจีนค่ะ รวมถึงโพแทสเซียมที่ช่วยขับปัสสาวะนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดอวัยวะภายใน แล้วก็ช่วยไตเนี่ยขับสารพิษได้ดีด้วยลดอาการบวมน้ำโดยเฉพาะช่วงก่อนมีประจำเดือนนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็คืออย่างที่หนึ่งในการล้างพิษ Detox นะคะ ด้วยหน่อไม้ฝรั่งค่ะ
asparagus นะคะอย่าตกใจนะคะถ้ารับประทาน
ค่ะ
asparagus และตอนปัสสาวะเนี่ยจะมีกลิ่นนิดนึง
มีกลิ่นนิดนึงนะคะ
ใช่อย่าเพิ่
แต่ต้องอดทน
งตกใจนะคะปกติค่ะ
ค่ะ อันต่อไปค่ะ
ต่อไปนะคะ
ค่ะเป็นบีทรูทนะคะ จะช่วยล้างพิษในเลือดค่ะ เพราะว่าภายในบีทรูทเนี่ยมี บีทายานินนะคะซึ่งเป็น
บีทาไซยานินนะคะซึ่งเป็น antioxidant
antioxidant นะคะ ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใส แล้วก็ช่วยกระตุ้นการทำงานของกระบวนการล้างพิษในตับได้ดีมากๆนะคะ ถ้าต้องการให้วิตามินครบถ้วนเนี่ยก็ควรกินดิบๆค่ะ โดยนำไปขูดฝอยกินกับสลัด หรือว่าคั้นทานเป็นน้ำผลไม้ก็จะสามารถทำได้เช่นกันค่ะ อันนี้ก็ดีมากๆใช่ค่ะ
อันนี้อร่อยนะคะกินกับสลัด
อันต่อไปนะคะ อย่างที่ 3 ค่ะ ผลไม้ตระกูลพวกเบอร์รี่ค่ะ เช่นบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ แคนเบอรี่ ผลไม้เหล่านี้นะคะ จะอุดมไปด้วย antioxidant ค่ะ ต่อสู้กับสารพิษ โดยเฉพาะบลูเบอรี่ค่ะ จะช่วยให้หลอดเลือดดำแล้วก็หลอดเลือดแดงเนี่ยแข็งแรง จะทำให้ออกซิเจน แล้วก็สารอาหารที่จำเป็นเข้าสู่ร่างกายเนี่ย ได้อยู่ในปริมาณที่มากนะคะ แล้วก็ทำเป็นน้ำปั่นก็ได้หรือสลัด ผลไม้ก็ได้ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ทานได้ง่ายขึ้น
กินเป็นของเล่นก็ได้นะคะแทนข่นมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช ใช่ค่ะ พวกเบอร์รี่ก็จะดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอย่างที่
ค่ะ
3 แล้วนะคะ พวก Detox นะคะ
ใช่ค่ะ
อันต่อไปค่ะ อันต่อไปนะคะ อันนี้หาทานได้ง่ายนะคะ แล้วก็ เวลาทานก็ไม่ยากเกินไปนะคะ ก็คือบรอกโคลีนั่นเองบรอกโคลีเนี่ยจะมีสรรพคุณก็คือต่อต้านมะเร็งค่ะ เนื่องจากมีวิตามินซีสูงมากนะคะ ซึ่งมีความสามารถในการยับยั้งเซลล์มะเร็งนอกจากนี้นะคะบรอกโคลีเนี่ยยังอุดมไปด้วยสาร กลูคอสโนเรสนะคะแล้วก็สารซัลฟอร์เพรนส์นะคะซึ่งจะช่วยตับเนี่ยขับสารพิษออกมาล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็ทานดิบๆก็ได้แต่ว่าคนก็จะนิยมคือเอาไปต้มก่อนแล้วก็ทานนะคะเป็น ทานกับสลัดก็จะง่ายที่สุดเลยนะคะหรือบางทีเนี่ยเขาก็จะเอาเหมือนเป็นกุ้งผัดบรอกโคลีไก่ผัดบรอกโคลีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่อันนั้นทานกับข้าวแต่ถ้าเกิดจะ
ค่ะ
Detox ต้องทานล้วนๆนะคะอย่าทานเนื้อสัตว์
ค่ะ ต้มใช่ไหมคะ
ใช่ต้มก็ได้ทานดิบก็ได้แต่ก็จะนิยมต้มมากกว่า
ค่ะ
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 อันต่อไปค่ะ
กะหล่ำปีค่ะ
กะหล่ำปีนะคะกะหล่ำปีเนี่ยจะเป็นกะหล่ำปีขาวก็กะหล่ำปีปกติก็ได้หรือจะเป็นกะหล่ำปีแดงก็ได้ผักกาดขาวก็ได้หรือพวกผักกวางตุ้งไต้หวันนะคะเป็นอาหาร Detox ชั้นยอดเลยค่ะเพราะว่ามีวิตามินซีสูงนะคะแล้วก็เมื่อนำไปปรุงอาหารเนี่ยก็ควรใช้วิธีการนึ่งค่ะนะคะจะช่วยคงคุณค่าของสารอาหารไว้ได้ดีที่สุดค่ะทั้งนี้นะคะก็ไม่ควรนำไปนึ่งหรือต้มหรือว่าผัดนานจนเกินไปนะคะจะทำให้สูญเสียคุณค่าทางอาหารนะคะแต่ก็ไม่ควรทานดิบด้วยพวกกะหล่ำปีพวกผักกาดขาวอะไรเงี้ยอย่าทานดิบนะคะเพราะว่าถ้าเกิดทานดิบๆไปเนี่ยจะมีสารปนเปื้อนของสารพิษในผักอยู่ก็ควรที่จะล้างให้สะอาดก่อนแช่ผักทุกชนิดเนี่ยควรที่จะแช่เกลือหรือพวกด่างทับทิมล้างให้สะอาดแล้วค่อยนำไปต้ม
ค่ะ เอนจี้เคยพยายามลดความอ้วนนะคะที่กินเนี่ยแหละค่ะทำเป็นซุปใช่ทำเป็นซุปอะค่ะแล้วมันช่วยได้เยอะเลยค่ะ
ค่ะ จริงใช่ไหม โอ้โห ค่ะ ช่วยได้เยอะเลยเนาะอ่าฮะใช่
ใช
่
อ่าจานต่อไปนะคะ
ค่ะ อันต่อไปค่ะก็คือมะนาวนั่นเองนะคะเขาบอกว่ามะนาวเลมอนเนี่ย
ใช่ค่ะ
สีเหลืองของมะนาวเนี่ยมาจากสารที่มีชื่อว่า oxidants นะคะแล้วก็ bioflavonoids นะคะซึ่งช่วยในการทำงานของตับได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยค่ะแล้วก็จะช่วยในการล้างสารพิษด้วยเมื่อบีบมะนาวลงไปน้ำร้อนดื่มเนี่ยตอนก่อนนอนนะคะก็หรือว่าจะนำไปคั้นผสมกับน้ำส้มก็จะเพิ่มความสดชื่นแล้วก็ทำให้ทานได้ง่ายมากขึ้น
ใช่ค่ะหลายคนอาจจะคิดนะคะว่ามะนาวเนี่ยมีกรดเยอะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมะนาวเนี่ยเป็นแอลคาไลน์ค่ะ
ใช่ ค่ะ อืม
คือมันดีสำหรับร่างกายด้วยค่ะถ้าร่างกายเรารู้สึกร้อนเนี่ยให้ทานมะนาวเนี่ยแหละค่ะกับน้ำเนี่ยมันจะช่วย
ค่ะ ดื่ม
Detox
หรือก็เป็นมะนาวกับเกลือก็ได้ใช่ไหมคะอ่าฮะใช่แสดงแต่จริงๆมะนาวดีมากนะเพราะว่า
ตอนเช้า ใช่ค่ะ อันนี้ดีมากเลยค่ะ
มันอยู่ในบ้านเราแล้วก็หาซื้อได้ง่ายอ่ะน่าจะซื้อติดตู้เย็นไว้นะคะอืม
ใช่ ใช่ค่ะควรจะมีติดตู้เย็นไว้ค่ะกินตอนเช้าก็ดีค่ะอย่างแรกเลย
ใช่ นะพูดแล้วลูกหมีเนี่ยก็ไม่ค่อยทำนะไม่ค่อยได้ดื่มน้ำมะนาวต่อไปดีกว่าวันนี้ต้องขอบคุณทางรายการเนาะทางโปรดิวเซอร์ที่หาข้อมูลมาเดี๋ยวต่อไปจะ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ดีมากเลยค่ะ
พยายามซื้อมะนาวมาแล้วก็ไว้ในตู้เย็นนะคะ
ค่ะลูกละ8 บาทค่ะ
ลูกละ8 บาทตอนนี้
แพงนิดนึงค่ะ เมื่อ <laughs> ก่อน 5 บาท
ใช่ งั้นเราแบบ
8 บาทรีบซื้อก่อนที่มันจะขึ้น
รีบซื้อตอนที่เวลามันลด อ่ะอันต่อไปค่ะ อย่างที่ 7 แล้วนะคะผลไม้แล้วก็ผัก Detox อย่างที่ 7 ค่ะ พริกค่ะ พริกเนี่ยนะคะ อุดมด้วย antioxidant ค่ะ ในการล้างสารพิษ ช่วยกำจัดอนุมูลอิสระที่ทำให้เซลล์เสื่อม เสริมสร้างภูมิต้านทานโรคนะคะ สารประกอบในพริกเนี่ยทำให้โลหิตของเราเนี่ยไหลเวียนดี แล้วก็ช่วยในการทำงานของระบบย่อยอาหารได้ดีมากๆ ดังนั้นการทาน พริกเข้าไปเนี่ย ก็จะเป็นผลดีต่อร่างกาย แต่ถ้าทานมากไปก็จะส่งผลเสียต่อลำไส้
ค่ะถ้ากินพริกมากนะคะจะแสบลำไส้นะคะ
แสบสิเพราะว่าถ้าใครเป็นแผลในลำไส้เนี่ยเมื่อมันพริกโดนกับลำไส้เนาะเหมือนเปรียบเทียบคนเป็นแผลเนี่ยแล้วโดนไปมันก็ต้องแสบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทานมากไปเนี่ยเขาเรียกว่าร่างกายของเราก็จะร้อนเบิร์นเยอะเกินไปอีกก็ไม่ดีนะคะเขาบอกว่าอาจจะทำให้เราเป็นสิว
ค่ะ ค่ะ
มากขึ้นถ้าเกิดเราทานเผ็ดๆเยอะเกินไป
ก็อย่าทานเยอะนะคะ
ใช่คือทานในปริมาณที่พอเหมาะก็จะทำให้ระบบเลือดดีอย่างที่ลูกหมีบอกไปนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
จานต่อไปนะคะสับปะรดค่ะ
ค่ะ สับปะรดค่ะโอ้โหอันนี้เป็นของโปรดของเราเลยนะคะ
อ่า
สับปะรดเนี่ยมี เขาเรียกว่าเป็นยาขับปัสสาวะอ่อนๆเมื่อทานสับปะรดเข้าไปนะคะจะทำให้สารพิษในร่างกายเนี่ยถูกขับออกมาได้เร็วขึ้นนอกจากนี้สับปะรดเนี่ยยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดใสอยู่เสมอช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรเนี่ย ดีมากเลยแล้วก็เป็นผลไม้ที่สาวๆทุกคนเนี่ยจะหันมาทานกันมากที่สุดเลยถ้าไม่อยากแก่ก่อนวัยก็ต้องทานสับปะรดนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าสับปะรดเนี่ยเวลาที่เราทานหลังทานข้าวดูแล้วเนี่ยก็จะช่วยในการย่อยได้เร็วขึ้นด้วย
ย่อย
นะคะตอนนี้ก็มีสับปะรดหลากหลายพันธุ์ด้วยก็ชอบแบบไหนก็ลองเลือกซื้อมาทานดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ต่อไปนะคะมะละกอค่ะ
จานต่อไปค่ะ อันนี้มะละกอนะคะมะละกอเนี่ยมีสาร2ชนิดที่เป็นเอนไซม์ช่วยในการย่อยโปรตีนแล้วก็กระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยขับของเสียผ่านทางอวัยวะที่มีหน้าที่กำจัดของเสียมีสรรพคุณเป็นยารักษาโรคแล้วก็ยังมีวิตามินแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเช่นวิตามินซีวิตามิน A แล้วก็แร่ธาตุค่ะอันนี้ช่วยย่อยได้ดีมากๆเป็นผลไม้ในตำนานเลยอยู่คู่กับตู้เย็นของคนไทย
ค่ะ ค่ะ
มะละกอแต่ถ้าเกิดไม่ได้ทานมะละกอสุกก็คือส้มตำ
ส้มตำกันนี่ค่ะ
<laughs> อยู่คู่
Detox ได้เลยค่ะบีบมะนาวด้วย
นี่ ไงเริ่มแบบว่าเรามาประยุกต์ไม่น่าล่ะคนไทยชอบทานส้มตำ
ส้ม
คนเอเชียคนไทยเนี่ยจะมีรูปร่างที่ดีกว่าต่างประเทศนะเพราะว่าด้วยอาหารบ้านเราเนี่ยมันมีสรรพคุณที่แบบดีอยู่แล้วนะคะ
Detox อย่างเดียว ใช่ ค่ะ
นะคะอันต่อไปค่ะ อันสุดท้าย watercress นะคะก็คือ เป็นผักสลัดนั่นเองนะคะอุดมไปด้วยสาร กลูคอสโนเลตนะคะที่ช่วยกระตุ้นเอนไซม์ของตับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีแคลเซียมที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงนะคะ
ค่ะ
watercress เนี่ยเป็นผักที่ทานง่ายมีรสชาติอร่อย นิยมไปทานคู่กับน้ำสลัด
โอ้
อันนี้ก็ฮิตมากๆ เพราะว่าหลังๆทั้งหนุ่มๆสาวๆเนี่ยก็ชอบทานสลัดกัน อันนี้ก็จะเห็นหน้าค่าตากันบ่อยๆนะคะ แล้วก็ทานง่ายแล้วก็ไม่ยากเกินไป
ค่ะ อืมงั้นที่ว่า มะละกอกับสับปะรดนี่ทานง่ายสุดแล้วนะคะใช่ตามทางก็มีขายเยอะแยะเลยนะคะ
นะใช่ไหมคะ เนาะใช่
อืม
คือทุกอย่างนี้ก็คือเป็น10ผลไม้ที่เราแนะนำแล้วก็เขาบอกว่าถ้าเราลองทานเยอะๆ เป็นการ Detox ที่คุณไม่ต้องไปเสียเงินเป็นหมื่นๆอะเข้าคอร์สเดี๋ยวนี้เข้าคอร์ส
ค่ะ
Detox ไม่ถูกนะ
ใช่
แพงมากเราลองมาปรับพฤติกรรมของตัวเอง
มีราคาอยู่
ปรับนิสัยของตัวเองในการทานนะคะ
ค่ะ
คือบางทีอาจจะทานยากไปนิดนึง แต่ลองหาเวลาจัดเจียดเวลามาเตรียมอาหารพวกนี้ทาน ลูกหมีเชื่อว่าสุขภาพเราจะดีมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วมันส่งผลจริงๆ ก็อยากให้คุณผู้ชมทุกคนนะคะ สุขภาพดีก็นี่ก็คือ10ผลไม้ Detox ที่นำมาฝากกันค่ะ
ใช่ค่ะช่วงหน้านะคะมาดูกันนะคะว่าก่อนนอนเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาทำอะไรกัน
ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการเรานะคะ ช่วงนี้นะคะอย่างที่เกริ่นไปแล้วว่าเราจะมีเรื่องราวของผู้ที่ประสบความสำเร็จระดับโลกเลย มาแนะนำว่าก่อนที่เขาจะนอนเนี่ยเขาทำอะไรกันเขาถึงประสบความสำเร็จ
ค่ะ
เราอาจจะเอาเคล็ดลับดีๆของพวกเขาเนี่ยมาใช้ก็ได้ เดี๋ยวลองดูกันว่า
ใช่
10 คนนี้มีใครบ้าง
ค่ะ
เริ่มต้นเลยนะคะเขาบอกว่าคนแรกเลยค่ะบิลเกตค่ะบิลเกตเนี่ยนะคะก็คือคนที่เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์นะคะมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยค่ะในทุกๆคืนก่อนนอนนะคะเขาจะใช้เวลาราว1ชั่วโมงในการอ่านหนังสือค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องข่าวรอบวันต่างๆหรือว่าเรื่องการเมืองนะคะผลวิจัยมีบอกมาด้วยค่ะว่าไม่ใช่แค่ได้ความรู้เท่านั้นนะคะแต่การอ่านหนังสือเนี่ยยังช่วยให้เรามีความเครียดลดลงด้วยแล้วก็ช่วยในเรื่องของความจำอีกด้วยค่ะโดยวิจัยเนี่ยระบุว่าการอ่านหนังสืออย่างน้อยวันละ6นาทีจะช่วยลดความเครียดได้ราว 68% ค่ะโอ้โห
ค่ะ
เริ่มเลยคืนนี้
ต้องไป หาหนังสืออ่านเลยไม่ใช่เอาหนังสือเครียดๆมาอ่านนะคะคงนอนไม่หลับแน่เลย
การ์ตูน การ์ตูนอ่านไม่เป็นอีกอ่านแต่พวกแบบพวกแนวพัฒนาชีวิตอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะยังไงอ่านหนังสืออะไรก็ได้แค่6นาทีก็ดีแต่ถ้าอ่านได้ทั้งชั่วโมงก็จะดีมากช่วยความจำค่ะ
ค่ะ ค่ะ คนที่สองนะคะเอริอานาฮัฟฟิงตันนะคะเจ้าของหนังสือพิมพ์ออนไลน์ชื่อดังค่ะ Huffington Post นะคะเธอบอกว่าก่อนนอนเนี่ยเธอจะตัดขาดจากอุปกรณ์นะคะอิเล็กทรอนิกส์นะคะทุกอย่างเธอเอามือถือแยกไว้ที่ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะเพื่อเธอจะได้ไม่แตะต้องมันนะคะและไม่มีโทรศัพท์มารบกวนเวลานอนค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่ควรทำค่ะ เพราะผลวิจัยออกของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะ
มอืม
ระบุว่าแสงจากหน้าจอโทรศัพท์เนี่ยจะทำให้สมองของเรายังคิดว่าอยู่ในเวลากลางวันค่ะ
อืม
และทำให้เราเนี่ยหลับยากขึ้น
ใช่อือฮึ
อันนี้จริงค่ะ
ใช่ จริงค่ะแน่นอนเลยก่อนนอนเนี่ยถ้าเราแค่หยิบโทรศัพท์มาเห็นข้อความอะไรที่บางทีมันแบบจะต้องตอบหรือว่าจะต้องแบบทำให้เราคิดทำให้การนอนของเราเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพพยายามปรับเริ่มแต่วันนี้เลยเอาโทรศัพท์แยกไว้เลยแล้วก็อย่าไปเล่น
ค่ะ
LINE Facebook อะไรต่างๆนะคะอ่ะมาดูคนต่อไปดีกว่าค่ะคนนี้ก็ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะโจเอลแกสคอยค่ะ CEO ของ Buffer บริการจัดการโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะชื่อดังค่ะคนนี้นะคะเขาชอบที่จะออกไปเดินเล่นก่อนนอนค่ะเพราะว่าเขาคิดว่าคนที่ทำงานยุ่งมาทั้งวันเนี่ย เราเวลาที่เราได้เดินเล่นสักเล็กน้อยนะคะก็จะช่วยให้เขาเนี่ยอารมณ์ดีขึ้นนะคะการเดินช่วยให้มีคุณภาพชีวิตด้วยก็คือมีความคิดสร้างสรรค์จิตใจของคุณจะไม่ทำงานหนักทำให้รู้สึกผ่อนคลายด้วยนะคะแล้วก็กระตุ้นความคิดดีๆได้ดีมากขึ้นด้วยค่ะอืมค่ะ
ค่ะ คนที่สี่นะคะ
ค่ะ
โอปราห์วินฟรีค่ะ พิธีกรชื่อดังจากรายการ
อืม
The Oprah Winfrey Show นะคะ เธอเลือกที่จะทำสมาธิทุกวันค่ะ โดยเฉพาะตอนก่อนนอนค่ะ แม้ว่าทั้งวันนะคะ เธอจะทำงานมาเหนื่อยแค่ไหนก็ตามนะคะ โดยจากการวิจัยใน 2014 นะคะ ระบุว่าการทำสมาธิจะช่วยลดความเครียด
ค่ะ
ลดความกังวล ลดความซึมเศร้านะคะ
อือฮึ ค่ะ
และลดอาการเจ็บปวดอีกด้วย และทำให้การจัดการทุกอย่างเนี่ยได้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้การันตีแทนคุณโอปราเลยแหละ เพราะว่าเป็นเรื่องจริง เขาบอกว่านั่งสมาธิเนี่ยจะดีทุกอย่างเลยนะคะลองเริ่มทำดูค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เล่นโยคะก็ได้เนอะพูดถึง
โยคะก่อนนอนต้องเล่นเบาๆใช่ก็เล่นเบาๆเหมือนเดินนะคะ
เล่นเบาๆนะคะ
เมื่อกี้ที่คุณ บอกไปอ่ะบอกว่าเดินก็ดีโยคะก็ได้
ค่ะ ดี
แต่ก็ควรจะก่อนนอนนะไม่ควรออกกำลังกายหนักแล้วอือฮึโอ้ยโยคะก็ดีค่ะได้ทั้งทุกส่วนของร่างกาย
ใช่ แบบหายใจใช่ไหมคะฝึกหายใจ
ใช่ระบบหายใจก็จะดีอ่ะคนต่อไปค่ะคนนี้นะคะเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ชื่อดังค่ะเวร่าหวังค่ะเธอบอกว่าก่อนนอนเนี่ยเธอจะคิดออกแบบไปเรื่อยๆไม่ได้คิดลงมาเป็นรูปธรรมจริงๆจังๆนะคะแต่คิดคอนเซปต์คร่าวๆค่ะในหัวข้อของเธอนะคะซึ่งตรงกับผลพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ที่บอกว่าเวลากลางคืนเนี่ยเวลาที่เป็นเวลาที่เหมาะมากในการคิดอะไรก็ตามนะคะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เพราะว่าการผ่อนคลายของสมองเนี่ยจะทำให้ไอเดียดีๆออกมาตอนกลางคืนค่ะอืม
ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะวีระแวงนะคะเป็นดีไซเนอร์ชื่อดังนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็
อือฮึ
วาดรูปก็ดีนะคะ มันช่วยผ่อนคลายด้วยเนาะ
ผ่อนคลายเนาะอือฮะค่ะ
ค่ะ คนสุดท้ายนะคะ
อืม
Kenneth Chenault นะคะ CEO ของ American Express นะคะ เปิดเผยว่าก่อนนอนเนี่ยเขาจะ list สิ่งที่ทำ list สิ่งที่ทำนะคะจำเป็นนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะเพื่อที่วันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาจะได้มุ่งหน้าทำงานได้เลยค่ะเพราะได้ทำการจัด
ค่ะ risk ค่ะ ค่ะ
schedule เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณเนี่ย
ค่ะ
จัดสรรเวลานะคะได้ดีขึ้นนะคะแต่ละวันนั่นเองค่ะ
ค่ะ โอ้โหอันนี้ก็ดีมากเลยเพราะว่าการที่เราจัด schedule ตัวเองจัด list five thing to do เนี่ยว่าพรุ่งนี้คุณจะทำอะไรบ้างก็จะทำให้ในวันรุ่งขึ้นเนี่ยจัดระบบชีวิตได้ดีขึ้นและงานก็จะสำเร็จด้วยอือฮึใช่
ทำอะไรดี ค่ะ ถ้าจี้มีเงินเท่าเหมือนพวก
ทั้ง
CEO ทั้งหลายนะคะ
ห้าท่านเนี่ย
จี้ก็คงไม่เครียดค่ะคงหลับสบายเลยค่ะ
<laughs> ใช่โอ้ยจริงๆลูกหมีว่าคนเราอ่ะบางทีคนรวยก็อาจจะเครียดได้นะอยู่ที่วิธีคิดแล้วก็อยู่ที่ใจของเขาต้องอยู่ที่เราก็รวยใช่แต่เราต้องปรับ
ค่ะ
<laughs> เราก็รวย
ต้องไปนั่งคิดว่าฉันต้องประหยัดเงิน
ค่ะ ก่อนนอนจี้ทำอะไรอ่ะ
ก่อนนอนเนี่ย เวลาการเดินทางก็ต้องคิดแล้วว่าเราต้องไปทางไหน
อ่าฮะไปทางไหนตื่นกี่โมงอะไรเงี้ย
คือเราอยู่ที่นี่เราเครียดนะคะ
เพราะไม่ก็คือเรารับผิดชอบไงเพราะว่ากำลังจะบอกที่จี้พูดอะคือความรับผิดชอบที่จี้มีนะคือดีแล้วเออ
ใช่ห้ามสายอะไรเงี้ยเราต้องหาทางว่าเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปทางไหนดี
ใช่ อ่าฮะนี่ก็คือ5คนระดับโลกนะคะที่เรานำมาฝากก็คือเป็นเคล็ดลับดีๆก่อนนอนที่เขาทำกันแล้วก็ประสบความสำเร็จเราลองเอาไปใช้บ้างก็ดีมากๆนะคะเอาละค่ะช่วงหน้านะคะมีร้านอาหารอร่อยๆนะคะบนสถานีรถไฟฟ้ากำลังรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ